สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันปรีดาวันเดินฉายจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว วิถีชีวิตของชนเผ่าซาไกจะต้องหาของป่าและล่าสัตว์ค่ะแต่ปัจจุบันป่าเริ่มลดน้อยลงเพราะคนบุกรุกและทำลายพวกเขาจึงต้องมีการปรับตัวทางด้านภาษาและการใช้ชีวิตแบบคนเมืองเพื่อความอยู่รอดค่ะเช่นการสวมใส่เสื้อผ้าและใช้เครื่องมือในการสื่อสารติดตามได้จากสารคดีเชิงข่าวรางวัลดีเด่นประเภทอัตลักษณ์วัฒนธรรมจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ
เมื่อยุคสมัยเกิดการเปลี่ยนแปลงและความเจริญเข้ามาแทนที่ สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ โดยเฉพาะมนุษย์ในสังคมเมือง แต่ละยุคสมัยที่เปลี่ยนไปได้ส่งผลกระทบให้ประชาชนต้องปรับตัวตามกระแสโลก แม้แต่คนกลุ่มน้อย หรือชนเผ่าต่างๆ ก็ต้องปรับตัวตามความเจริญที่หลั่งไหลเข้ามา เพื่อความอยู่รอดทั้งด้านวัฒนธรรม การแต่งกาย การกิน และการใช้ชีวิตประจำวัน ไม่เว้นแม้กระทั่งชนเผ่าที่ถูกเรียกว่าเงาะป่าซาไก
การเปลี่ยนแปลงของประเกยช่วงนี้ก็มันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยเปลี่ยนแปลงไปก็ มันคลุกคลีกับชาวบ้าน ชาวบ้านก็จะช่วยเหลือของอาหารเหนือเรือป่า ซึ่งพอมายุคนี้มันเกิดการ การท่องเที่ยวว่าลงแก๊งขึ้นมา ถึงคนจะมาชมซาไกเยอะ ก็จะป่าเรือป่ามากวากกันเยอะกาวซ่านอาหารเองมากวาก มันก็เลย ลาติงต่างป่าไปกับส่วนหนึ่ง มาคลุกคลีอยู่กับชาวบ้าน ถ้าคิดได้ดีก็มันขึ้นอยู่กับชาวบ้านนี่แหละ
เมื่อชีวิตที่อยู่กับผืนป่าอันกว้างใหญ่ ดงที่มีความอุดมสมบูรณ์มาเป็นเวลานานนับพันปีของซาไก ในกิ่งของอำเภอมะนัง จังหวัดสตูล เริ่มลดน้อยลง โดยความเจริญและค่านิยมเข้ามาแทนที่ ป่าไม้และบริเวณรอบๆที่เคยมีความอุดมสมบูรณ์จึงค่อยๆเสื่อมโทรมลง การดำรงชีวิตโดยอาศัยธรรมชาติของซาไก จึงไม่เพียงพอต่อการอยู่รอดในแต่ละวัน
แต่ว่าเนียนบูเด็กรุ่นกับมัน เจริญและมีฐานะตัวเองเลย ได้เก้รถเครื่องได้เก้อะไรก็ครบทุกอย่างทุกสิ่ง แต่ตอนตอนก่อนมันไม่มี ข้าวสารกินก็ไม่มี คงกาแฟก็ไม่ได้กิน คนไม่รู้จักชาวบ้าน แต่ว่านี้มันจึงเจริญเลยครับ เด็กก็มันยังโทรศัพท์ยัง ว่างี้ เพื่อว่ามันเจ็บกายสายมือก็เจ็บกายวันนี้ก็ติดต่อได้ เด็กก่อนนี่ตรงนี้ไม่มีไม่มีส่วนยางไม่มีคนบ้านไม่มีลูกบุกตรงนี้เด็กก่อนนั้น โยสบายสัตว์หมาไปแต่เล็ก พอตอนนี้มัน พอสัตว์ก็มันเริ่มหมดเริ่มหมด เรื่องของกินก็หมดเลยก็ต้อง มันว่าพัฒนาตัวเอง
ซาไกในยุคสมัยก่อนที่อยู่ตามเขาตามป่า เป็นซาไกแบบดั้งเดิม ไม่เหมือนในยุคปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงออกมาเยอะ มาอยู่ในสังคมเมือง มาใช้ชีวิตอยู่แบบ ชาวบ้านตามที่อยู่อาศัยแบบถาวร แต่สมัยก่อน อยู่ตามป่าตามเขาไม่ได้นุ่งผ้าไม่ได้นุ่งอะไร หาของป่ากิน เดี๋ยวนี้ป่าหมด ซาไกก็วิวัฒนาการตัวเองออกมาสู่สังคมเมืองมากขึ้น
เมื่อความเจริญทำให้ผืนป่ามีความอุดมสมบูรณ์น้อยลง ทำให้วิถีชีวิตของซาไกเปลี่ยนไปจากอดีต โดยต้องดำรงชีวิตอยู่ให้ได้ในทุกวันของปัจจุบัน อนาคตอันไกลหากคนเมืองยังบุกรุกผืนป่า ทำให้ป่าขาดความสมดุล ซาไกคงเป็นแค่ชนกลุ่มหนึ่งที่เด็กๆรุ่นหลังรู้จักกันแค่วรรณคดีเรื่องหนึ่งเท่านั้น
ความเจริญทำให้อดีตเลือนหายไป และอีกไม่นานเงาะป่าซาไกอาจเหลือเพียงตำนานที่เราจดจำเท่านั้นค่ะ สารคดีชิ้นนี้เป็นผลงานประกวดรางวัลสายฟ้าน้อยครั้งที่ สิบเอ็ด จากสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter กับเราได้ ด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัว มาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ